เทพชัดมารายงานตัวได้นะครับค่ำคืนนี้ครับค่ำคืนวันพุธที่ 24 นะครับซึ่งก็มีฟุตบอลลงเตะกันเช่นเคยนะครับซึ่งฟุตบอลโอลิมปิกครับเริ่มลงแข่งกันแล้วครับวันนี้เทพชัดจะมาวิเคราะห์ไปที่ฟุตบอลโอลิมปิกนะครับซึ่งคู่ที่จะมาวิเคราะห์วันนี้ครับเป็นทางด้านของเจ้าภาพฝรั่งเศส U23 ครับเจอกับสหรัฐอเมริกา U23 ครับเตะกันที่โอร็อกเซ่เวโรโดมครับที่กรุงมาร์เซยนะครับเวลา ตี 2 ตามเวลาของบ้านเรานะครับซึ่งคู่นี้ครับเคยเจอกันมา 1 ครั้งนะครับ เป็นฝรั่งเศสครับ ที่เสมอกับอเมริกามา2-2ครับเมื่อวันที่ 26 เดือน 3 ปี 2024 นะครับ ด้าน ฟอร์ม 3 นัดหลังสุดนะครับทางด้านของฝรั่งเศส U23 ครับมี ชนะปารากวัย U23 4-1 ครับชนะโดมินิกัน U23 7-0 แล้วก็เสมอญี่ปุ่น U23 1-1 ครับด้านสหรัฐอเมริกาครับ3 นัดหลังครับมีเสมอฝรั่งเศส U23 นะครับ แล้วก็แพ้ญี่ปุ่น U23 0-2 นะครับแล้วก็นัดล่าสุดครับชนะปารากวัย U23 1-0 นะครับ โดยคู่นี้ครับราคานั้นเปิดมาให้ทางด้านของเจ้าภาพฝรั่งเศส U23 เป็นฝ่ายต่ออยู่ ลูกควบลูกครึ่งนะครับหรือว่า 1.25 นั่นเองนะครับโดยบอกเลยว่าครับเจ้าภาพฝรั่งเศสพวกเขานั้น เตรียมเก็บชัยอย่างแน่นอนครับเพราะว่าพวกเขาตั้งความหวังกับรายการนี้เป็นอย่างมากครับแล้วก็โควต้าอายุเกินไม่ว่าจะเป็นชองฟิลิปครับมาเตต้ามิกาเอล โอลิเซ่นะครับซึ่ง2คู่หูแนวรุกที่พาคริสตัลพาเลซบินสูงในฤดูกาลที่ผ่านมาครับรวมไปถึงลากาเซตครับดาวยิง ที่ถือว่าจัดจ้านนะครับฉะนั้นครับมองว่าพวกเขานั้นเน้นแล้วก็น่าจะเก็บชัยชนะแบบสวยๆได้นะครับ ต่างจากสหรัฐอเมริกา U23 ครับศักยภาพพวกเขานั้นเป็นรองแม้ว่าจะเคยเจ้าเดือดมา2-2แล้วครับแต่ว่าเป็นเกมกระชับมิตรเมื่อ4 เดือนก่อนครับคราวนี้นั้นคนละเรื่องกันครับมองว่าเป็นทางด้านของฝรั่งเศสนั้นน่าจะบุกเข้าใส่แล้วก็ บุกถล่มเอาชนะได้ไม่ยากครับเชื่อว่าวันนี้ฝรั่งเศสน่าจะเอาชนะได้ทะลุเป้านะครับ
นี่ก็มีมาฝากเช่นเคย
ส่วนคู่รองทางด้านของทีมชาติญี่ปุ่น U23 เจอกับปารากวัย U23 ครับคู่นี้ครับถือว่าใกล้เคียงกันมากครับโดย
อเมริกา กับ
ญี่ปุ่นพวกเขาเป็นฝ่ายต่ออยู่ครึ่งลูกครับมองว่าปารากวัยไม่น่าแพ้ครับน่าจะเชียร์ไปที่ปารากวัยมากกว่าครับอีกหนึ่งคู่ครับอุซเบกิสถานนะครับ
เกมครับ ได้ไม่ยาก
U23 เจอกับทางด้านของสเปน U23 ครับคู่นี้สเปนเป็นฝ่ายต่ออยู่ลูกครึ่งเลยทีเดียวครับเชื่อว่าอุซเบกิสถานพวกเขาสู้ได้นะครับมองว่าไม่น่าจะแพ้ขาดครับจึงให้เชียร์ไปที่ทางด้านของอุซเบกิสถานนะครับสำหรับ3ทีมที่น่าเชียร์ครับมีทางด้านของ
เกม
ฝรั่งเศสครับ
ฝรั่งเศส
แล้วก็
23เจอทางด้าน
ปารากวัยรวมไปถึงอุซเบกิสถานนะครับสำหรับใครที่ต้องการเป็นครอบครัวเดิมเทียบชั้นนะครับให้คลิกมาที่หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะครับ
ครับ เอาชนะ